สวัสดีท่านด้วยเนี่ยผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เซนดู Channel เองเนี่ยผมและนี่นะเซนดู Channel ก็อยู่กับมังงะเรื่อง มหาเวทผนึกมารเนี่ยผมกับโปรไฟล์ตัวละครของตระกูลเซนอินตระกูลเซนอินนะตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้รวมถึงโทจิเมงุมิ มากิ แล้วก็ไมนะ คือ 4 คนนี้เนี่ยเขาจะมีโปรไฟล์แยกเลยเนาะ คือเนื้อหาเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก และจากมังงะตอนล่าสุดเนี่ยยังดีนะฮะที่เซนอินยังไม่ถูกยุบ และคลิปนี้มี spoil นะฮะ ตัวละครที่ผมกำลังพูดถึงอยู่เนี่ยทุกตัวตายหมดแล้ว เริ่มจากคนแรกเลยนะฮะ เจ้าบ้านคนเดิมของตระกูลเซนอิน ซึ่งนั่นก็คือนาโอบิโตะเซนอินนั่นเอง คนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเคยต่อสู้กับแดกอนมาแล้วทีนึงโจโกะมาแล้วทีนึงนะฮะ เปิดตัวมาอย่างเท่จริงๆเนี่ยผมสำหรับคุณปู่นาโอบิโตะเซนอิน บทบาทของคุณปู่เนี่ยจะมาตั้งแต่ช่วงภาคชิบูย่า พอภาคชิบูย่าเสร็จปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าคุณปู่ก็ได้ตายลงไปนะฮะ โดยการถูกสังหารจากโจโกะนั่นเองนะฮะไอหัวภูเขาไฟ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะฮะว่าการถูกฆ่าเนี่ยไม่ได้แปลว่าคุณปู่แกจะกาก เพราะว่าปู่แกเนี่ยคือนักคุณไสยระดับหนึ่งพิเศษ ระดับหนึ่งพิเศษเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าเก่งกว่าระดับหนึ่งนะ แต่หมายถึงว่าอยู่ในนักคุณไสยระดับหนึ่งนั่นแหละ ส่วนคำว่าพิเศษเนี่ยหมายถึงว่าไม่ได้ขึ้นตรงกับโรงเรียนคุณไสยคุณปู่แกคนนี้นะฮะคือหัวหน้าตระกูลเซนินคนที่ 26 แล้ว เทคนิคคุณไสยของคุณปู่แกเนี่ยนั่นก็คือโทชาจูโฮหรือบางคนอาจจะเรียกว่า projection หรือว่า 24 เฟรมก็ได้สำหรับเทคนิคคุณไสยนี้หรือว่าไสยเวทนี้เนี่ยถูกจัดได้ว่าเป็นหนึ่งในเทคนิคคุณไสยที่ค่อนข้างเร็วที่สุดเลยก็ว่าได้ และส่วนตัวของปู่แกแล้วเนี่ยปู่แกค่อนข้างเกลียดตระกูลโกโจมากๆอาจจะเป็นเพราะว่าได้รับบทเรียนมาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะผู้หลักผู้ใหญ่จะสอนมาว่าโกโจไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ถึงแม้แกเนี่ยจะเกลียดตระกูลโกโจแต่ความสามารถแกเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆนะเพราะว่าแกยังสามารถใช้เทคนิคที่เป็นคุณไสยของสามตระกูลใหญ่ได้ซึ่งนั่นก็คือลาคาโนโจหรือว่า Falling Blossom Emotion Technique หรือชื่อภาษาไทยของสยามอินเตอร์เลยนั่นก็คือจิตบุปผาล่วงโรยแต่คนในแนวผมเนี่ยมักจะได้ยินคำว่า anti อาณาเขตซึ่งเวลาผมแปลนู่นแปลนี่เนี่ยผมก็จะพูดคำว่าลาคาโนโจหรือไม่ก็พลังในการ anti อาณาเขตถึงแม้ตัวเขาเนี่ยจะค่อนข้างเกลียดโกโจมากก็จริงแต่ว่าหัวเขาเนี่ยไม่ได้ตื้อไปด้วยนะเพราะว่าก่อนเจ้าบ้านคนนี้จะตายเนี่ยเขาก็ได้เขียนพินัยกรรมไว้แล้วว่าเขาจะให้เมงุมิเซนอินเป็นเจ้าบ้านของตระกูลเซนอินเมื่อโกโจนั้นหมดสภาพแสดงว่าเขาเนี่ยก็ต้องมีการวางแผนไว้แล้วแหละว่าตระกูลเขาเนี่ยจะต้องกลับมายิ่งใหญ่ได้ด้วยตัวของเมงุมิเพราะถ้าเกิดโกโจยังอยู่เนี่ยคงไม่น่าให้แน่ๆนะฮะเนื่องจากว่าโกโจกับเมงุมิเนี่ยค่อนข้างสนิทกันส่วนตัวของนาโอบิโตะเนี่ยค่อนข้างเกลียดโกโจมากๆก็เรียกได้ว่าโชคดีนะฮะที่ณตอนนั้นเนี่ยโกโจไม่อยู่แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยโกโจก็จะโผล่มาจากผนึกอยู่ดี และต่อมาคือลูกของนาโอบิโตะนาโอยะเซนอินตัวของนาโอยะเนี่ยค่อนข้างมีบทบาทมากจริงๆนะจากตอนแรกที่คิดว่าไม่น่ามีสุดท้ายคือแม่งมีแล้วแม่งอย่างพีคเลยอาจจะเป็นเพราะหน้าตาเขาก็ได้นะฮะคือสีผมเนี่ยเราก็ค่อนข้างจะเดาไปต่างๆนานาเนาะสุดท้ายเราก็ได้ทราบว่าผมเขาเป็นสีบลอนด์นั่นเองนะฮะสีหน้าแววตาแลกวนส้นตีนดีเหลือเกินนะฮะนาโอยะค่อนข้างวอนตีนจัดๆเป็นผู้ชายปากหมาแต่แลดูเท่นะฮะคนแบบนี้ก็มีเหมือนกันนาโอยะเนี่ยมีบทบาทตั้งแต่ช่วงจบภาคชิบูย่าเนาะคือพอจบภาคชิบูย่าเนี่ยบทก็ปูมาที่เมโงมิให้เป็นเจ้าบ้านเลยก็เลยได้มีโอกาสฉายมาที่นาโอยะตัวของนาโอยะเนี่ยค่อนข้างต่อต้านเมโงมิมากเนื่องจากว่าเขาเนี่ยคือบุตรชายนะเป็นบุตรที่ได้ขึ้นชื่อว่าอัจฉริยะพออ่านพินัยกรรมเนี่ยตัวเขาก็แลดีใจไว้ที่เขาจะได้เป็นเจ้าบ้านแต่พออ่านอีกบรรทัดหนึ่งปรากฏว่าตอนนี้โกโจสิ้นสภาพแล้วจึงให้เมโงมิขึ้นเป็นเจ้าบ้านแทนตัวของนาโอยะเนี่ยจึงได้แบบ อยากจะฆ่าเมงุมิเหลือเกินนะเพราะว่าเขาเนี่ยค่อนข้างรับไม่ได้มากๆแต่ก็น่าแปลกใจอยู่อย่างหนึ่งนะฮะเนื่องจากว่าเขาเนี่ยไม่ชอบเมงุมิแต่ทำไมเขาถึงดันชอบโทจิและก็แลคลั่งไคล้โทจิมากเหลือเกินจะบอกว่าชอบพ่อไม่ได้ชอบลูกอย่างนั้นเหรออันนี้ก็แลเป็นไปได้อยู่ในผมส่วนตัวแล้วนิสัยของนาโอยะเนี่ยค่อนข้างแดกดันคนอื่นมากนะเห็นคนอื่นแบบตามหัวตัวเองเนี่ยต้องเหยียบแล้วล่ะมันอาจจะเป็นเพราะว่าการผิดแปลกจากการเลี้ยงดูเนี่ยทำให้นาโอยะนะฮะได้ผลผลิตออกมาที่ไม่ค่อยโอเคนะความสามารถของนาโอยะนั่นก็คือโทชาจูโฮหรือว่า projection หรือว่า24 เฟรมนั่นแหละก็คือความสามารถเดียวกันเลยนะฮะกับคุณปู่นาโอบิโตะเพียงแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่านาโอยะเนี่ยค่อนข้างคิดน้อยไปจากการต่อสู้กับโชโซหรือว่าต่อสู้กับอะไรก็แล้วแต่นะและแบบมั่นใจในตัวเองมากคือแพ้มาแล้วรอบนึงอ่ะก็ยังมั่นใจต่อจนณปัจจุบันตัวเขานะภาคนี้เนี่ยได้รับฉายาว่ากระสอบทรายตนใหม่ต่อจากฟูชิงโรเมโกมิและตัวเขายังเป็นหัวหน้าหน่วยของหน่วยเฮอีกด้วยปลอหน่วยเฮเนี่ยแก่งสุดแล้วในตระกูลเซนอินบทบาทของนาโอยะเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะว่าตายหรือไม่บางคนก็บอกว่าไม่น่าตายแต่ผมคิดว่าให้ตายไปก่อนก็แล้วกันบทบาทของนาโอยะเนี่ยสิ้นสุดลงเมื่อตัวของนาโอยะได้ถูกมีดแม่ของมากิเสียบไปตรงคอของนาโอยะผมคิดว่าส่วนตัวน่าจะตายนะเพราะว่าจากคำพูดหน้าซ้ายของมังงะแต่บางคนเนี่ยก็ยังคงไม่ยอมรับเว้ยยังคิดว่าบทบาทนาโอยะเนี่ยต้องมากกว่านี้อาจจะแบบฟื้นมาหรืออะไรเงี้ยสุดท้ายเรามังงะเฉลยดีกว่าถ้าเกิดผมบอกว่าตายไปเนี่ยเดี๋ยวคุณก็จะเถียงผมอีกและคนต่อมานั่นคือโองิเซนอินคือตอนแรกผมก็ไม่คิดหรอกว่าโองิเนี่ยเป็นผู้ชายพอสักพักมังงะเฉลยอ้าวชิบหายพ่อของมากินี่หว่าบทบาทเขาเนี่ยมาพร้อมกับนาโอยะส่วนจุดจบเขาเนี่ยก็มาก่อนนาโอยะสักแป๊บหนึ่งได้คือสำหรับผมแล้วเนี่ยโองินี่แบบค่อนข้างหลุดโลกแล้วก็เหลวเป๋วมากในฐานะพ่อนะมีพ่อที่ไหนบ้างพยายามจะฆ่าลูกอย่างเช่นโทจิเห็นมันเร็วๆอย่างนั้นนะมันยังไม่ฆ่าลูกมันเลยมันยังจะขายลูกมันแทนอ่ะมันก็ยังดีกว่าฆ่าลูกนะอันนี้คือจะฆ่าลูกและไอโองี้เนี่ยตัวเขาเนี่ยค่อนข้างเครียดแค้นมากิแล้วก็ไมมากเนื่องจากว่า2คนนี้เนี่ยเกิดมาไม่เรื่องเว้ยถ้าเกิดเทียบกับนาโอบิโตะแล้วเนี่ยนาโอบิโตะเขามีนาโอยะถูกไหมพอเป็นงี้เนี่ยมันก็จะเกิดการเปรียบเทียบพอเกิดการเปรียบเทียบเนี่ยก็จะปรากฏว่าโองี้เนี่ยจะแลดูด้อยค่าฉะนั้นแล้วเนี่ยโองี้จึงได้เครียดแค้นลูกของเขาและพยายามในการยัดข้อหาฆ่ามากิอีกต่างหากให้คนเป็นพ่อฆ่าลูกเนี่ยน้ำหนักมันจะได้แลสูงไงถ้าเกิดให้พวกคนเป็นอามาฆ่ามันก็จะแลดูเหมือนกับเอ้ยมาชิงสมบัติอะไรอย่างงี้ใช่ไหมสุดท้ายคือให้โองี้มาฆ่าลูกแม่งเลยน้ำหนักแลเชื่อถือได้สุดท้ายคือเจอมากิเอาจริงนะฮะสับหัวขาดความสามารถของโองี้ที่เราเห็นเนี่ยจะมีแค่2อย่างนะนั่นก็คือราคาโนโจหรือว่า Falling Blossom Emotion Technique หรือว่าจิตบุปผาล่วงโรยนั่นแหละความสามารถนี้เนี่ยสามารถปรับมาใช้กับดาบได้พอถ้าเกิดนำมาใช้เนี่ยพลังคำสาปมันจะไปต่อที่ดาบสุดท้ายแล้วเหมือนว่าดาบเนี่ยจะแลยาวขึ้นนิดหน่อยนะฮะแล้วก็สามารถฟันพวกพลังคุณไสยอาคมได้ส่วนอีกความสามารถหนึ่งนั่นก็คือโชบิโนเคียวต้องถามว่าได้โชว์หรือยังดีกว่าคือยังไม่ได้โชว์เลยนะมัวแต่ตั้งท่าสุดท้ายคือมากิฟันหัวขาดฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านี้ไม่สำคัญเลยอย่าไปใส่ใจโองี้คือหนึ่งในสมาชิกของหน่วยเฮและเขาคือนักคุณไสยระดับหนึ่งพิเศษอีกด้วยตัวละครตัวต่อมานั่นก็คือจินิชิหรือว่าไอนาบากจะว่าไงดีตัวเขาเหมือนกับเป็นตัวชงซะมากกว่าเป็นเหมือนกับตัวอธิบายเนื้อหาอย่างเช่นพอเวลาแบบวางแผนกันใช่ไหมจินิชิก็จะมาพูดแผนให้ฟังหรือว่าแบบ พูดเรื่องแบบพินัยกรรมว่าอย่างนั้นอย่างนี้แล้วแบบเป็นเหมือนกับตัวที่อยู่ข้างเดียวกับโองิคือโองิคิดไงก็คิดงั้นแหละมังงะก็ยังไม่เฉลยว่านะตอนนี้จินอิชิเนี่ยเขามีลูกหรือเปล่าแต่บางคนเนี่ยก็จะคิดว่าพี่ครับถ้าเกิดมีจริงอะมากิก็ฆ่าตายหมดแล้วทั้งตระกูลผมเนี่ยก็ไม่เถียงหรอกผมเนี่ยจึงคิดว่าจินอิชิเนี่ยอาจจะไม่มีลูกบทบาทของตัวเขาเนี่ยมาหลังจากภาคชิบูย่าเนาะพอกับโองินั่นแหละส่วนจุดจบเขาเนี่ยก็ตายหลังจากโองิเพียงแป๊บเดียวเท่านั้นนั่นก็คือการถูกมากิตัดคอและจับโยนหัวใส่บ่อปลาคาร์ฟเรียกได้ว่าปลาคาร์ฟนี่จวบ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 กันเลยทีเดียวจินอิชิคือนักคุณไสยระดับหนึ่งพิเศษและเขาคือหนึ่งในสมาชิกของหน่วยเฮอีกด้วยความสามารถของจินอิชิเนี่ยเหมือนจะอลังการงานสร้างมากนะฮะจากการใช้เพียงครั้งเดียวและมังงะเพียงแค่2หน้าเท่านั้นนั่นก็คือการง้างหมัดนะผมและหลังจากนั้นเนี่ยจะมีหมัดขนาดใหญ่มากพุ่งเข้าใส่โจมตีแต่ปรากฏว่าหมัดนั้นไม่สามารถทำอะไรมากิได้เลยท่านี้เนี่ยเดาแล้วนะฮะอาจารย์เอามาจาก Hunter x Hunter แน่นอนคือท่าไม่ยังเหมือนนะต่อยทีเดียวแล้วหมัดลงรัวๆอย่างเงี้ยสำหรับผมเนี่ยผมมองว่าแม่งโคตรเท่เลยท่าเนี้ยแต่ก็เท่านั้นแหละแม่งตายก่อนและคนต่อมานั่นคือรันตะเซนอินไอเด็กคนนี้เนี่ยมันแลเป็นเด็กสุดแล้วนะฮะในหน่วยเฮคือฝีมือของรันตะเนี่ยก็แลเด็กสุดจริงๆนั่นแหละคือบทบาทของรันตะกับจุดจบเขาเนี่ยโผล่มาในตอนเดียวเลยนะจะว่าไงดีอายุก็ยังไม่ได้เฉลยนะคุณใส่ระดับหนึ่งพิเศษหรือเปล่าก็ยังไม่ได้เฉลยคือเปิดภาพมีบทบาทนิดเดียวเท่านั้นแหละตายเลยไอเด็กนี่คือแบบโชคร้ายจัดอะเหมือนแบบเป็นนักแสดงรับเชิญอะความสามารถอาคมของรันตานั้นคือรันตาเนี่ยจะมองศัตรูพอมองศัตรูปุ๊บเนี่ยคือมันจะมีดวงตาดวงหนึ่งนะที่ถูกสร้างขึ้นนั่นก็คือดวงตาของรันตานั่นแหละคือพอรันตาได้จ้องไปปุ๊บเนี่ยศัตรูจะไม่สามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้แต่ก็ยกเว้นในกรณีที่ว่าศัตรูเนี่ยแข็งแกร่งเกินไปอย่างเช่นมากิคือรันตาเนี่ยพยายามในการห้ามมากิมากสุดท้ายก็ไม่สามารถทำอะไรมากิได้มากิก็ซัดเข้าตาของรันตะจนรันตานี่ตาแทบบอดสุดท้ายคือเหมือนรันตาเนี่ยจะไม่สามารถทนพิษบาดแผลได้และตัวเขาก็ได้ตายลงไปจากการโจมตีของมากิและคนต่อมานั่นคือตาแก่โชจูโร่จะว่าไงดีโชจูโร่กับรันตานี่จัดไปอยู่กรุ๊ปเดียวกันเลยดีกว่าโผล่มาตอนเดียวตายในตอนเดียวกันโชจูโร่เนี่ยเขาเป็นหนึ่งในสมาชิกของหน่วยเฮความสามารถโดยรวมเนี่ยยังไม่ทันเห็นเลยนะฮะรู้แค่ว่าแพ้มากิโดนมากิเสียบคอตายโอ้โหตายง่ายเกินแต่ว่าจากพลังสายเวทที่เราเห็นเนี่ยหรือว่าพลังเทคนิคคุณไสยเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะคล้ายกับการเล่นแร่แปรธาตุนั่นแหละคือมังงะยังไม่ได้เฉลย 100% นะแต่ว่าตาแก่โชจูโร่เนี่ยจะสามารถเหมือนกับนำพลังสายเวทเขาแปลเปลี่ยนพวกไม้พวกอะไรได้และพวกไม้จะเข้าไปโจมตีคล้ายๆกับพลังของไมโตะนั่นแหละพลังของไมโตะมันคือการแปลวิญญาณถูกไหมแต่ในกรณีของโชจูโร่เนี่ยมันจะเปรียบเสมือนกับการนำไม้ที่เป็นคฤหาสน์เนี่ยเข้าไปสร้างในการเข้าโจมตีสุดท้ายคือไม่สามารถทำอะไรมากิได้ผมคาดการณ์นะฮะว่าถ้าเกิดไม่ใช่มากิเนี่ยคงเอาอยู่อยู่แหละแต่คือมันเป็นมากินะตอนนี้ไงอาจารย์แม่งก็อวยเต็มที่อ่ะน่าสงสารจริงๆเลยตาแก่โชจูโร่และคนต่อมานั่นคือโนบุกิเซนินไอคนนี้เนี่ยแลปากดีอยู่นะตอนแรกนี่คือแบบเฮ้อมากิยังเงินเหรอสังหารท่านโองิได้สงสัยกำลังสังหารท่านโองิตอนกำลังเข้าห้องน้ำอยู่เลยสิสุดท้ายคือเจอมากิเนี่ยใช้มีดปาดคอนะตายพร้อมกันเลยนะผมกับตาแก่โชจูโร่คือโนบุกิเซนินเนี่ยเขาเป็นหัวหน้าหน่วยของหน่วยคุคุรุคุคุรุคืออะไรคุคุรุคือหน่วยย่อยของหน่วยเฮอีกทีนึงเป็นหน่วยที่ได้รวมกันของพวกที่ไม่สามารถใช้ไสยเวทได้เมื่อก่อนมากิเนี่ยก็อยู่หน่วยนี้นะก่อนที่มากิจะเข้าโรงเรียนหลักๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีแค่นี้แหละเพราะถ้าเกิดเราไม่รวมมากิกับรวมไมรวมโทจิแล้วก็รวมเมงุมิไปเนี่ยคือ4คนที่ผมได้มีการพูดถึงไปเนี่ยเนื้อหาเขาจะแลแน่นกว่าไงดังนั้นเนี่ยจะมาเล่าอย่างนี้ไม่ได้หรอกฉะนั้นแล้วคลิปนี้เนี่ยก็ขอจบเท่านี้ก็แล้วกันและใครอยากฟังเรื่องอะไรนะฮะก็สามารถ comment ได้เดี๋ยวทีหน้าผมจะทำให้รับฟังกันคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ